ฮู้ฮู้ฮู้ ใครเนี่ยเอา ยอยยอยยอย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิโอ้โหเดี๋ยว เออเจอปืนพกฆ่า เสียดายว่าแม่งเมื่อกี้โอ้โห มันไม่ได้ยินกูได้ยิน <laughs> เออพอเลยสัตว์เหมือนเหมือนกูโดนด่าเองไอ้เหี้ย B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 ird B Bird
Okay, let's go.
ปุ๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ โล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  ปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาเวลอะไรเนี่ยอ๋อ อุ้ยเวลสาม yes ฮู้ฮู้ฮู้ ใครเนี่ยเอา ยอยยอยยอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิโอ้โหเดี๋ยว เออเจอปืนพกฆ่า อ่าเออเอามาเลย เฮ้ยไม่เอา อันนี้กูใช้กูใช้ดีกว่าเยอะเลย กูอยู่ กูจะบอก <laughs> สามหลังติดกัน อ๋อ กูอยู่เยื้องมึงมา ตรงไอ้สองหลัง <laughs> อะไร ทำไมวะ บักอะไรอีกเนี่ย <laughs> บักบ่อย ไอ้ตรงมึงเอ้ย <laughs> เกือบแล้วไอ้ โอ้ยมีระเบิดลืมลืม ว้าว ระเบิดควัน เฮ้ยเสียงมึงมั้ย เบิดควันมา หมวก เฮ้ยเฮ้ยอันนี้หมวกเวลสาม กูใส่กูใส่ <laughs> มึงหมวกเวลอะไร มึงต้องอัปเกรดอีก โอ้โห บักแดก ไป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  go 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 กูต้องการกูต้องการหมวกดีกว่า หมวก เก็บไม่ได้ <laughs> กิ๊ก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  <laughs> เฮ้ย โอ้ตกใจ <laughs> ออกมาอ๋อเดี๋ยว กูก็บัก กู บักไอ้เนี่ยหมวกอะ กูเก็บเวลสามแต่แม่งติดเวลสอง ไอ้เหี้ย ก็ไปเถอะไอ้เหี้ย ส้นตีนส้นตีน ข้างบนมีอะไรไม่มีอะไรเลย ตกใจกันเองละมึง ต้องหาที่แอบดีๆอ่ะ ไปสี่คนสุดท้ายแล้วไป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  ไปหาที่แบบแอบแอบคนคนละมุมอ่ะแล้วเราก็ ไปไปตรง airdrop ดิ เอา เอ็ม พี เอ็ม พี เจ็ด ดีกว่าโอ้โหในนี้มีคนแน่ๆกูว่า ระวังให้ดีเลย โอ้โห หามุมดีๆดีกว่าว่ะ เออข้างในเนี่ย ไปซุ่มอยู่ตรงไปซุ่มมองแถว airdrop เล็งเล็งไปที่ airdrop อ๋อไอ้ตาเหี้ย กูไม่กูไม่ใช้ลูกซองแล้วไอ้สัตว์ ไม่เข้ามือเลย เออ เราอยู่ใกล้ๆกันดีกว่า ดักกันคนละมุม อืม เฮ้ยมันอาจจะแถวมันอาจจะเดินไป airdrop ก็ได้มั้งเนี่ย หวี red zone ระเบิดลงหัวใครเปี้ยง <laughs> เราแวงกันเองอะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงปืน snipe snipe เหรอ มึงไม่ได้ใช้ snipe ใช่ไหม โอ้ย เสียวเหลือเกิน <laughs> เอาระเบิดควันพรางตาดีกว่า เออ กูอยู่ข้างบนพอดี ไปเถอะ อยู่นานก็ไม่ค่อยดีนะ นี่มึงเหรอ <laughs> ระแวงกันเองไอ้สัตว์เฮ้ย โอ้ยแดกเลือดก่อนเลยจ้า เออ เนี่ยแถวเจดีเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเฮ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 ้ย อยู่ไหนวะไม่รู้กูโดนอยู่ดิกูก็โดน ยิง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 ให้กูหน่อย เอ้าไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไงมีดดวลมีดวะ ดวลมีดดวลมีด ฮะ ดวลมีดดีกว่า มา โอ้โห ไอ้เหี้ย